สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีวันที่หนึ่งกันยาเด้อจ้ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง มีเรื่องมาเว้าสู่ฟัง เมื่อคืนนี้เขาลักรถคันนี้จ้ะพี่น้องอยู่วัด เนื่องจากว่ายายเพิ่นเป็นมื้อคืนเป็นวันพระเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นวันศีลวันพระ แม่เลาก็สิไปมักไปวัดไปทำ ไปฟังเทศน์ไปสวดมนต์ล่ะจ้ะพี่น้อง ถูกโจรถูกโจรมาลักรถ แต่ก็เป็นจั่งบุญอยู่จ้ะที่ได้รถกลับคืนมา ทั้งพระทั้งคนที่ไปทำบุญนำกัน ไปฟังเทศน์นำกันนะ เพิ่นพากันซอยกันหาเนาะจ้ะ ที่แรกนั้นเพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นได้ยินเสียงหมาเห่า หลวงตาเพิ่นก็เลยบอกว่าไปส่องเบิ่งแหน่แม่นหยัง บ่แม่นเขามาลักรถติ หลวงตาเพิ่นก็เว้า ไปส่องเบิ่งรถแหน่แม่นหยัง หลวงตาเพิ่นว่าเนาะจ้ะ อันนี้โอบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เด้อจ้ะ อันคนที่เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ บัดเทื่อนี้เพิ่นก็บ่ได้พากันเอะใจก็คิดว่าหมาเห่า เพราะว่าหมาอยู่วัดมักเห่าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คิดว่าเห่าคนมาฟังธรรมนำกันนั่นล่ะจ้า ก็บ่ได้คิดว่าสิเห่าโจร รถก็จอดไว้นำกันหลายคันอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าโจรก็เลือกเอาคันนี้เนาะ คันของแม่ของยาย น้องสาวเพิ่นเพิ่งจะปิดงวดไปบ่ทันได้ถึงเดือนเลยจ้ะ เพิ่งจะใช้งวดจบ รถคันนี้ ก็มาเกิดเหตุการณ์ถูกโจร อันนี้เขาแกะกันลายออกเลยจ้ะพี่น้อง โจรมันแกะกันลายออก แล้วมันก็มาไง่หม้องนี้ โอ้คิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะแกะออกเพื่อที่จะต่อ ต่อตรงเพื่อสตาร์ทรถเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนั้น โอคิดว่า ความตั้งใจของโอนั้นว่าสิไปหาเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าบ่มีหมู่โอก็สิไป เพราะว่าบ่ได้ไปภูหลายมื้อแล้วจ้ะ เนื่องจากว่าพายุเข้าฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน ตลอดมานี่หลายมื้อแล้วจ้ะฝนตก ก็เลยว่าตั้งใจว่ามื้อนี้นี่ มื้อคืนนี่โอคิดว่าตั้งใจไว้ว่าจั่งใดก็ต้องไปเบิ่งเห็ดให้ได้ แต่ว่ามันมันมาเกิดเหตุการณ์ถูกยายถูกลักรถก่อน โอก็เลยบ่กล้าไปจ้ะพี่น้อง มึงมันไง่มันงัดออกเบิดเลยจ้ะ แล้วเบาะก็ขาด เบาะรถ เบาะรถนี่ก็ขาดจ้ะ น้องสาวเพิ่นซื้อเพิ่นดาวน์นั่นล่ะจ้ะพี่น้องดาวน์ไว้ให้พ่อกับแม่ไปส่งลูกสาวเพิ่นไปโรงเรียน ไว้ให้พ่อแม่ใช้นั่นล่ะจ้ะ เพิ่งจะปิดงวดบ่ทันได้ถึงเดือนเลยจ้ะ เพิ่นเพิ่งจะใช้งวดเบิดไปบ่ทันได้ถึงเดือนเลย ก็มาถูกโจรขโมยรถ เมื่อคืนนี้ คืนวันที่สามสิบเอ็ดจ้ะพี่น้องสามสิบเอ็ดสิงหา คืนวันพระ มึงจะมันไงมันงัด แตกเบิดมันงัดบ่ฮู้ว่ามันเอาอิหยังงัดเนาะจ้ะ แตกเบิดเลย บิดเบี้ยวเบาะก็ขาดจ้ะพี่น้อง ที่จริงมันลักไปแล้วคันหนึ่งจ้ะที่จริงมันเคยลักไปแล้วคันหนึ่ง ปีนี้แหละจ้ะพี่น้อง คนบ้านเดียวกันแล้วก็บริเวณที่มันลักนั่นก็บริเวณใกล้เคียงกันกับ แถววัดนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเป็นป่ายางเยอะใกล้ๆวัด เขาเจ้ามากรีดยางเขาเจ้าก็จอดไว้ ประมาณตีตีสี่ตีห้าจ้ะมันมาลักเอาตอนนั้น คันแรก ผ่านไปประมาณสี่เดือนก็มาลักคันนี้จ้ะลักคันของแม่อีกเมื่อคืนอยู่วัด แต่ว่าของเพิ่นนั้นบ่ได้คืนจ้ะพี่น้องของของคนที่ถูกลักไปคันแรกนะคนบ้านเดียวกันนี่ ของเพิ่นนั้นบ่ได้คืนคือหายไปเลยแล้วก็จับโจรบ่ได้ แล้วมันก็มาลักคันนี้คันที่สองนี่แต่ว่าโชคดีที่ ยังเห็นทันอยู่จ้ะ ยังแต่ว่าจับโจรบ่ทันได้จ้ะพี่น้อง ไล่มันบ่ทันเพราะว่ามันมืดแฮงแล้วก็เพิ่นก็ย้านมันเป็นอันตรายนำเนาะย้านมันมีอาวุธย้านมันมีอิหยังจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ ระมัดระวังตัวเพิ่นนำคือกัน พระเด้อจ้ะเมื่อคืนนี้เรียนเรียนไล่จับโจร กับไทบ้านนี่ล่ะจ้ะเทิงพระเทิงไทบ้าน แต่ว่าพระเพิ่นก็ จีวรบินเลยล่ะจ้ะเมื่อคืนนี้ อืมจ้ะพี่น้องมันไงมันงัดสีออกเบิด จักมันเฮ็ดแนวใด แตกพังเบิด ที่ตนแต่น้องสาวแหล้วมัน เพิ่งเขาเพิ่งจะใส่งวดจุบจ้ะพี่น้อง คนลักนี่ก็ บ่รู้สิเว้าคำใดนะจ๊ะ บ่รู้สิเว้าคำใดกับพวกโจรนี่คือกัน มันไงมันงัดออกเบิดเลยจ้ะพี่น้องอันนี้ บ่รู้ว่าสิเอากลับคืนไว้สภาพเก่าได้บ่เพราะว่าน็อตมันหายไปเบิดเลยมันเอาน็อตไปไว้ไสบุนี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยู้เข้าหากันได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะเพิ่นก็ดันดันเข้าไว้หากัน มันก็บ่เจ็บเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันบ่มีน็อตยึดไว้ ทางนั้นมันก็ม้างออกเบิดเลย หลายคันล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ้านโอนี่ นี่คันที่สองที่มันลงมือ ยังจับโจรบ่ทันได้ แต่ว่าให้บอกว่ามันลักไปหลายคันแล้ว ในเขตอั่น ในเขตแถวนี้จ้ะพี่น้องแต่ว่าหมู่บ้านหมู่บ้านของโอที่โออยู่นี่ ของแม่นี่เป็นคันที่สองจ้ะ คันของยายนี่เป็นคันที่สอง แต่โชคดีจ้ะที่คันนี้ยังจับทันไล่ทันได้รถคืนมาแต่ว่าโจรนั้นไล่บ่ทันจ้ะ เพราะว่ามันแล่นไปในความมืดแล้วแบบมันแล่นไปแบบบ่เปิดไฟเลยจ้ะพระเพิ่นว่า พระเพิ่นเป็นผู้แล่นนำโจรจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าอัน เพิ่นถอดเกิบแล่นนำโจรแล้วแต่ว่าก็แล่นนำบ่ทันเพราะว่ามันปิดไฟแล่นเพิ่นว่า มันน่าจะรู้จักเส้นทางน่าจะเชี่ยวชาญเส้นทางจ้ะพี่น้องโจรผู้นี้ มันเอาเขาไปชำแหละอยู่ป่ายาง มันอยู่ออกจากวัดอยู่ออกไปทางหลังวัด แล้วก็อยู่สอดออกไปป่ายางจ้ะพี่น้อง นั่นก็ไปงัดไปไงไป กำลังสิต่อตรงละโอคิดว่า มันน่าจะหมางข้อออกเพื่อจะเพื่อจะ ต่อตรงแล้วก็ขับรถหนีล่ะจ้ะโอว่า แต่ก็เป็นจังบุญอยู่จ้ะที่เพิ่นไปเฮ็ดไปเห็นทันก่อน ที่จริงนั่นตอนเสียตอนเพิ่นลงมาจากวิหารนั่นจ้ะพี่น้องเพิ่นลงมาจากสวดมนต์เนาะเพิ่นสิพากันเมื่อ ป้าผู้ที่เพิ่นพาโอไปหากอยนั่นเพิ่นเพิ่นไปสวดมนต์คือกันกับแม่เนาะเพิ่นไปนำยาย เพิ่นไปนำกันกับแม่โอนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยมาส่องเบิ่งรถเพิ่นก็ว่าสิมาแล้วล่ะจ้ะเพิ่นมาเห็นว่าเอ้ารถคือมีคันเดียวเพิ่นก็เลยคิดว่าแม่โอมาก่อนบ่เพิ่นก็เลยกลับไปถามเบิ่งว่า แม่ยายแตนนั่นเพิ่นเมื่อหรือยัง บัดเทื่อเห็นยายแตนยืนอยู่เอ้าเพิ่นก็ถามว่ารถคือยังคันเดียว เพิ่นก็เลยมาเบิ่งรถกันจ้ะบัดนี้เพิ่นก็รู้ล่ะว่ารถถูกลักบัดเทื่อนี้จ้ะพี่น้องรถเสีย ที่แรกหมู่นั่นว่า บ่เห็นให้ให้ลงเมื่อให้ลงให้แม่ให้แม่เพิ่นนั่นให้แม่โอนั่นลงเมื่อก่อนเพิ่นว่า บ่เห็นดอกเพิ่นว่าเนาะจ้ะ แต่ว่ายายเลาก็บ่ละความพยายามจ้ะพี่น้อง ยายแตนนั้นเลาบ่ละความพยายาม เลาหัวใจเลานั่นสั่น เลาว่าหัวใจเลานั่นออกมาจาก ออกมาเต้นอยู่ข้างนอกพี้จ้ะพี่น้องในความตกใจในความแบบว่า จั่งใดล่ะเนาะคนมันช็อกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถูกลักรถ เลาก็เลยแยงแยงไฟหาแยงไฟหาฮอยว่าโจรน่ะมันยู้ยู้รถไปทางใด เลาก็เลยแยงไปเห็นว่ามันยู้ออกทางข้างห้องน้ำทางตะเวนออกของวัดจ้ะพี่น้อง เลาก็เลยนำฮอยไปเลาก็ไปเอิ้นหมู่เห็นแล้วเห็นฮอยมันแล้วเลาว่า เลาก็เลยไปเอิ้นหมู่อยู่เทิงอันนั้นเอิ้นหมู่นั่นให้หมู่พาไปพาไปนำหารถจ้ะพี่น้องหมู่ก็ไปเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ที่จริงมันมีคลิปอยู่จ้ะที่เพิ่นอันหาเมื่อคืนนี่แต่ว่าโอก็เอามาบ่เป็นเนาะสิเอามาลงใส่คลิปลงลงช่องนี่โอก็เฮ็ดบ่เป็น เพิ่นถ่ายคุณหมอเพิ่นถ่ายคุณหมอที่เพิ่นไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันนะเพิ่นถ่ายเพิ่นถ่ายเป็นวิดีโอจ้ะ ถ่ายเป็นวิดีโอตอนพากันไปนำหารถนำหารถให้ยายแตนนะ แต่ว่าโอก็เอามาลงในอันนี้บ่เป็นจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิเอามาจั่งใด นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ความตั้งใจโอนั้นว่าสิไปหาเห็ดว่าจะเสี่ยงไป เพราะว่าอยากอยากไปแรงมันบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง อยากไปเบิ่งเห็ดอยากไปส่องเบิ่งป่า ฝนก็ตกบ่เซาจักเทื่อนี้ฝนก็เพิ่งจะตกไปจ้ะพี่น้องตกแบบแรงเลย ให้ยายเลาล็อกคอจอดรถไว้ นั่นล่ะจ้ะ โอก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ ยังมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้โอก็แฮ่งย้านจ้ะพี่น้องเพราะว่าคันแรกที่เขาลักไปนั่นก็คือหายไปเลย บ่ได้หยังกลับคืนมาเลยรถก็เสียแต่ว่านี่ยังโชคดีอยู่จ้ะที่ได้รถกลับคืนมายังยังทันยังทันโจรอยู่ ยังรู้ตัวไวนะจ้ะพี่น้องอันนี้ยังรู้ตัวตัวไวอยู่ เมื่อคืนโอได้ยินข่าวว่าเขาลักรถแม่ โอ้ย เมื่อยแรงจ้ะพี่น้องขนาดได้ยินว่าเขาลักรถเขาเจ้าก็ยังเมื่อยนำเขาเจ้า อันนี้มาถูกเจ้าของแบบเมื่อยลอยลงกับหม้องเลยจ้ะ ก็ฟ้าวพากันไปหาบัดนี้ ก็ก็ต้องขอบคุณพระล่ะจ้ะพี่น้องขอบคุณ ไทบ้านผู้ที่เพิ่นช่วยหา ค้นหานำกันทั้งแม่ออกผู้ที่เพิ่นไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันเพิ่นก็ไปหาช่วย หาช่วยยายแต่ว่าโอนี่บ่ได้ไปดอกจ้ะพี่น้อง โอก็เบิ่งจากในคลิปเบิ่งจากอันที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะโอก็มาอยู่เป็นหมู่หลานพ่อเลาก็ไปนำหา ไปตามหานำหารถ ไปพ้ออยู่ป่ายางโจรนั่นก็เห็นเดะจ้ะพี่น้องแต่ว่าที่แรกนั่นเพิ่นบ่คิดว่าเป็นโจรจ้ะ พวกเพิ่นกรีดยางนั่นเพิ่นเห็น เพิ่นก็บ่คิดว่าเป็นโจร มันก็บ่ได้แล่นหนีออกจากรถเดะจ้ะพี่น้อง มันก็ย่างป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่บัดนี้พอ เพิ่นไปนำหากันโห่กันหลายหลายนี่มันก็จั่งแล่นจ้ะพี่น้องบัดนี้ เพราะมันมืดเนาะตอนนั้น มันมืดแล้วก็บ่ทันรู้นำว่ารถไผเสียหรือจั่งใดเนาะจ้ะพวกเพิ่นกรีดยางอยู่นั่นเพิ่นก็แยงไฟไปเห็น แยงไฟไปเห็นว่าแม่นผู้ใดเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะอยู่ในป่ายาง เพิ่นก็เลยส่องเบิ่งอีก มันก็ย่างฟ้าวย่างหนีบัดนี้ เพิ่นเว้าแต่ก็บ่บ่บ่มั่นใจดอกจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นเห็น ลักษณะตัวโจรนั่นส่ำใดเพราะว่ามันมืดจ้ะพี่น้องแยงไฟใส่น่ะเพิ่นก็เห็นแต่ไฟท้ายรถเพิ่นว่า เห็นแต่ท้ายท้ายรถเห็นแต่อันนี้จ้ะ ทะเบียนรถนี่ เหลื่อมมันเหลื่อมสะท้อนแสงเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยแยงเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นก็จั่งรู้ว่า แม่น แม่นโจรลักรถ ก็พากันไล่โจรนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเทิงพระเทิงอั่น ไทบ้านเพิ่นก็พากันแล่นไล่โจร ช่วยกัน พระอั่น ครูบานั่นจนถอดเกิบแล่นจ้ะพี่น้อง ครูบานั่นเพิ่น บ่แม่นเกิบเพิ่นเสียบ่หรือจั่งใดบุโอฟังอยู่ในคลิป <laughs> โอได้ยินแต่แม่ออกเพิ่นว่าเดี๋ยวจะซื้อให้ใหม่ ประมาณนั้นจ้ะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้โอก็ เอา มาเป็นตัวอย่างเนาะจ้ะ มาเว้าสู่กันฟังพอได้เตือนภัย ดูแลดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง ในเขตบ้านโอนี่เป็นเขตตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เขตบ้านห้วยเวอ คันที่สองแล้วจ้ะพี่น้อง โจรมันแบบว่ามันหยามจ้ะพี่น้อง มันจับมันบ่ได้ มันก็หยาม มันก็ มัน มันจอบที่จะเอาทุกเวลานะจ๊ะ จอบที่จะมาเอาทุกเวลา ระมัดระวังกันดีๆจ้ะ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี คือว่ายังโชคดีที่ยังได้เห็นสภาพรถ ยังได้เห็นรถ ยังได้รถกลับคืนมาเนาะจ้ะเนาะ แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝน สองมื้อมานี่เห็นแดดจ้ะพี่น้อง มื้อวานกับมื้อนี้ เดี๋ยวแต่ว่าอีกบ่โดนก็ครึ้มมามืดมาตกมาอีกจ้ะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ดูแลกัน ระมัดระวังกันเด้อจ้ะ โดยเฉพาะไปหาเห็ดแฮ่งต้องระมัดระวังแรงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราจอดรถไว้เราก็บ่รู้ว่าเขาสิมาลักเอายามใดเนาะจ้ะเนาะ คนจอบลักก็จอบลัก แต่ว่าผู้เราไปหาเห็ดนี่เราก็บ่รู้เนาะจ้ะ โอ้ก็เลยบ่กล้าไปซ้ำบัดเทื่อนี้ หมู่ก็บ่มี มื้ออื่นยายเพิ่นก็สิไปประชุม อสมอีกจ้ะ บ่มีหมู่แฮ่งแล้วเลยจ้ะพี่น้อง ปกติโอก็ย้านอยู่แล้ว บัดนี้แฮ่งมาเกิดเหตุการณ์แนวนี้ แฮ่งย้านกว่าเก่าอีกจ้ะบาดนี้ นั่นล่ะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็มาเตือนภัยกัน มาบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กันฟังจ้ะ เป็นตัวอย่าง ยังโชคดีจ้ะที่มันยังต่อบ่ทันได้ ว่าซั้นนี่จักสิไปไกลฮอดไส จักสิไปฮอดไส อำลำอำลำล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ขวัญยายยังบ่ทันได้คืนอยู่ เลาว่าเลายังเมื่อยอยู่เลาว่า แม่เลายังเมื่อยอยู่จ้ะพี่น้อง ขนาดโอบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์บ่ได้ถูกลักเนาะ อันนี้เป็นรถน้องสาวที่เขาซื้อมาไว้ให้แม่ใช้ โอได้ยินข่าวโอก็ยังเมื่อยลงเลยจ้ะพี่น้อง แม่เลาสิส่ำใด มุ่นเบิดจ้ะ มันม้างออก นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้โอก็ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์จ้ะ ระมัดระวังดีๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า